อุตสาหกรรมนมอูฐเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ของเขตหั่วเฉิง เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ช่วยเพิ่มการจ้างงานและเพิ่มรายได้ให้กับชาวซินเจียง เขตหั่วเฉิงตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเทือกเขาเทียนซาน เขตปกครองตนเองอีหลี่คาซัคของซินเจียง มีทุ่งหญ้าธรรมชาติกว้างใหญ่และแหล่งน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันโดดเด่น เขตหั่วเฉิงจึงพัฒนาการเลี้ยงสัตว์เฉพาะทางควบคู่กับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เขตหั่วเฉิงยกระดับอุตสาหกรรมนมอูฐด้วยการจัดตั้งฟาร์มเลี้ยงอูฐในรูปแบบการบูรณาการระหว่างภาคธุรกิจ สหกรณ์และเกษตรกร ในกระบวนการยกระดับอุตสาหกรรม บริษัทชั้นนำด้านการแปรรูปนมอูฐของหั่วเฉิงนำเกณฑ์ระดับชาติฉบับใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์นมอูฐมาผลิตนมอูฐผงบริสุทธิ์ โดยใช้กระบวนการเลี้ยงแบบอินทรีย์เพื่อรักษาคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์นี้จำหน่ายทั่วประเทศทั้งในช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ ขณะที่ผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมบางรายการยังถูกส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ
积极响应驼奶行业的新国标，
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเฝิงเฉ่าพาสเจอร์เดรี่กล่าวว่า
首创三有机纯纯乳粉，短时间内销售额突破1亿元。
ปีนี้บริษัทเปิดตัวผลิตภัณฑ์นมอูฐผงออร์แกนิกเข้มข้น
同时，我们也积极带动周边农牧民稳定的附近就业。
ที่ได้รับการรับรองทั้งทุ่งเลี้ยงแหล่งน้ำนมและกระบวนการผลิต
目前，他们的月均收入都已经达到了6000。
ยอดขายของบริษัทปีนี้ ทะลุกว่า100 ล้านหยวน หรือประมาณ 460 ล้านบาท ช่วยสร้างงานทำให้ชาวบ้านมีรายได้เฉลี่ยเดือนละกว่า 6,000 หยวน หรือประมาณ 27,600 บาท อุตสาหกรรมนมอูฐในหั่วเฉิงไม่เพียงสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงแนวทางการพัฒนาใหม่ของซินเจียง ที่มุ่งผสานเศรษฐกิจสีเขียว นวัตกรรมท้องถิ่น และคุณภาพชีวิตของชุมชนอย่างลงตัว